มากเลย ก็นึกว่าจะกินแต่อันนี้ไม่กินเส้นแล้วมั้ง แล้วเส้นอยู่ไหน
ค่ะวันนี้เรากำลังจะทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ กินข้าวกลางวันกันเนาะทำงานมาแล้ว เป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวที่เราต้มไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ กินข้าวด้วยกันนะคะทุกคนนี่คือน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของเรา ซุปก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูนะคะ สูตรนี้อร่อยมากอยากบอกเลย
อันนี้ต้มเส้น
กี่ก้อน เอากี่ก้อน
หนึ่งห่ออย่างเงี้ยกินได้กี่วัน
สองคาบสองก้อนพอเนาะ
อ่ะฮะ ดูสิเราก็ไปซื้อผักชีมาแล้ว อันนี้ก็คือเวลามีก๋วยเตี๋ยวก็คือห้ามพลาดผักชี กระเทียมเจียวเมื่อวานเราก็เจียวไว้รอแล้วน้ำซุปเมื่อวานก็ต้มไว้รอแล้ว วันนี้ก็เหลือแต่ กิน โอ้ดูกระเทียมเจียมเรากระเทียมเจียมด้วยกระเทียมเจียว
ก็ทำไปตั้งแต่เมื่อวาน
หอมมาก อันนี้ก็สูตรอะไร
เจียวไง
ก๋วยเตี๋ยวนี่คือสูตรอะไร
สูตรโบราณ
สูตรโบราณเลยเหรอ
สูตรผีบอก
ดูน้ำซุปเราสิ น่าอร่อยมากเลยเนาะ ใส่ซีอิ๊วขาวด้วยเหรอ
โอ้น้ำมันหอย นี่ก็คือของที่เราซื้อมาเมื่อวาน
อันนี้ก็คือเมื่อวานเราไปช้อปปิ้งมานะคะ ที่นี่ก็มี เราอยู่ที่นี่เราก็กินของไทยนะคะของเกาหลีกินแล้วไม่ถูกปากเท่าไหร่นะคะ ก็ยังกินของไทยดั้งเดิมอยู่จ้า ปลากระป๋องก็มีเด้อ นี่ขึ้นช่ายใช่ไหมเนี่ย
แต่ว่าตั้งช่ายหรือเปล่า
ตั้งชายเหรอ
ตั้งฉายหรือเปล่า
หอมหอมหอม
เรามาปรุงเครื่องรอเลย
มื้อเที่ยงวันนี้นะคะ มื้อเที่ยงวันนี้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูน้ำตกเหรอ ชื่อนี้บอก
ก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูน้ำตกไม่ได้
<laughs> หอมมาก หอมมากหอมเหมือนที่ไปกินอยู่ที่ร้านเลย
นี่ก็คือพริก
นี่คือพริกเราทอดเองเนาะ
เราผัด
ผัดน้ำมัน
เอาเผ็ดไหม
เอาไม่เผ็ดเท่าไหร่
เผ็ดมากเลยแหละจะบอก
พริกอันนี้เผ็ดเนาะ
แต่เรารอน้ำซุปก่อน
เครื่องง่ายๆนะ หาได้ด้วยตัวเอง <laughs> ตัวนี้ ไอ้อ้วนมันก็กำลัง ปรุงให้นะครับ เดี๋ยวดูหน้าตาออกมานะจะว้าวเลยแหละทุกคน ใส่มะเขือเทศด้วยไหม เส้นของเราก็ ลวกเป็นที่เรียบร้อย ดีเนาะที่เรามีหม้อสองอันเนาะ ว้า ว
สุกหรือยัง อีกนิดนึงเนาะ
สุกหรือยัง
ก็รอน้ำซุปเดือด
เดี๋ยวพาไปดูต้นหอมดีกว่า เมื่อวันนี้ต้นหอมโตขึ้นไหม วันนี้บรรยากาศ ครึ้มๆฝนจะตกก็ไม่ตกฝนนะฝนโอ้ไอ้บูมันโตขึ้น ทุกคนมันโตขึ้นมันโตยิ่งกว่าเมื่อวานซะอีก แต่ทำไมต้นนี้มันเหี่ยวอย่างนี้นะลูกเก็บไปใส่ก๋วยเตี๋ยวไหม เอาไว้ดู ตัวไม่เก็บไปใส่ก๋วยเตี๋ยวมันเหี่ยวแล้วเนี่ย หอมมากนี่คือหอมแดงบ้านเรานะหอมแดงของไทยนะคะทุกคน เขียวสวยมากเลย บอกว่าเก็บปลูกไว้ดูป่ะนะไม่กิน ปลูกไว้ดู เมื่อวานรดแล้วดินยังชื้นอยู่นะคะ ให้น้ำเยอะไม่ได้เพราะว่าน้ำมันจะขังอยู่ในกระดาษอันนี้เป็นกระดาษชื้นๆ ไปเสร็จแล้วยัง ปูเสร็จแล้วยัง เสร็จแล้วบ่ ว้าวว้าว คนดู บูเขาไม่กินลูกชิ้น โอ้น่ารักชา เอากระดูกแค่ตัวเดียว
หมูไหม
หมูไม่เอา
อ่ะแล้วก็เอาไปแค่นี้
แค่นี้เหรออุ้ย ว้าว คุณได้มาแล้วของเรา อร่อยเหมือนที่ไทยเลยนะ อยู่ที่ไทยนี่ก๋วยเตี๋ยวนี่ต้องทำกินเองนี่คือ ยากอยู่ แต่ที่นี่ก็คือ อร่อยมากนะคะทำกินเองแค่นี้ก็อร่อยแล้ว ว้าวว้าว กระดูกหมูนะคะ กระดูกหมูนี่เมื่อวานก็ไปซื้อมา ไหนเอาถ้วยของเจ้ามาดูหน่อยเหรอ
ยังไม่เสร็จเลย
ของเจ้ายังไม่เสร็จบ่
ขอก่อน
โอ้ดูของนุ้ยสิทุกคน ดูนางใส่ผักชีเยอะมากเลย
เขาอยากกินผักชีเยอะ
ก็นึกว่าจะกินแต่อันนี้ไม่กินเส้นละมั้ง แล้วเส้นอยู่ไหน
เขาไม่ใส่เส้น
หา
เขาจะกินเกาเหลากับข้าว
โอ้โหอันนี้คือเกาเหลานะคะทุกคนนางจะบอกว่านางจะกินเกาเหลานะคะ
โอ้ยปวดเอวใช่
เอลชา
ผักชีใส่ไหม
ใส่อีกนิดนึงเอาผักชีมาใส่อีกนิดนึง จะได้หอมๆอร่อยอร่อยผักชีหากินยาก อุ้ยอันนี้มันเน่าละเน่านี่ อ่ะ
เราไป
ทุกคน อันนี้ของ ดูสิ นี่พวกนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เกาเหลาบ่
โอ้ยไม่ยกเก้าอี้ลงไหม
คนนี่คือเกาเหลาลูกชิ้นนะคะ ของไอ้นุ้ยมัน ดูสิน่ากินมากเลยอ่ะ มันกินเกาเหลาแล้วกินก๋วยเตี๋ยว ว้าวอร่อยค่ะ นี่ ไม่มีตะเกียบหรอ ไม่มีตะเกียบหรอ
น่ะ
เราตะเกียบหรอไม่เอา โย หน่วยสีจัดให้
เออพึ่ง
ว้าเดี๋ยวมันชี้ต่อยเขา มันมาจากไหนอ่ะเขากลัวมันเดี๋ยวมันชี้ต่อยเขาพูดตีมันให้ตายสิ บอกว่านะไปตีมัน
ใช่แล้ว
ทำไมเดี๋ยวนี้มีผึ้งมีอันนู้นอันนี้มาบ้านเราเยอะจังเลยล่ะ น่าอร่อยใช่ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมู เอ๊ะมากินก๋วยเตี๋ยว อร่อยอร่อย หอมหอมหอม ชิมก่อน
โอ้โหไม่อร่อย
อร่อยค่ะ
ทีแรกก็จืดปากจืดคอไปหมดเลย
หอมมากเลยอ่ะ หอมหอมหอม มากินข้าวทุกคนมากินข้าว อู้ลมพัดมาก็เย็นเย็น อร่อยบอกไม่ถูก แต่ถูกใจ เยี่ยมมาก อันนี้เป็นเกาเหลาตัวหน่อยเหรอ มีผักชีใส่นี่อะไรก็อร่อยหมดเลยเนาะ
โอ้โหบ้านนี้ยาวๆเนาะ
อร่อยมาก อันนี้ก็คือเราทำกับข้าว เราเตรียมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เราเบรกมาปุ๊บเราได้กินปั๊บเลยแต่ถ้าเรามาทำอีกนี่กว่าจะได้กินก็คือชั่วโมง เราไม่ได้ทำนะคนนี้ทำ <laughs>
น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก
เดี๋ยวรอบหน้าไปซื้ออีกเนาะ หมดแล้วไม่พอกิน
<laughs>
<laughs>
อิ่มไหมนั่นอ่ะ
ถามมาได้ยังไงเจ๊ มันก็ต้องไม่อิ่มอยู่แล้ว
<laughs> เจ๊
ปกติกิน4ก้อนอันนี้กินแค่2ก้อน
เจ๊ให้น้อยไปเหรอ ของแพง
เนี่ย20 บาทก็พอ อร่อยมาก ทำไมกินก๋วยเตี๋ยวหมูแต่ทำไมอร่อยเหมือนกินไก่อ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ กินเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเลย
ลูกชิ้นเนื้อมั้ง อร่อย ฝีมือไม่ตกนะเนี่ยกลับบ้านไปเปิดร้านได้เลยนะ ระวังดีดสายตาเด้อ อร่อยมาก เยอะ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  โอ้ทุกคนดูนะดูคำโตๆคำนี้นะทุกคน
มีกัญชาด้วย
อร่อยอร่อย ดูแค่ กระดูกหมูด้วย เยี่ยมมาก อร่อยเหมือนกินที่ไทยเลยนะทุกคน สูตรหน่วยสีนะคะสูตรหน่วยสีนะคะ หมดถ้วยแล้ว
อืม
หมดถ้วยแล้วเด้ อร่อยมาก บัวเขาจะกินคำโตๆครับ กินเหมือนเกาหลีกินเกาหลีกินคำโตโต ดูนะดูนะ คำนี้คำโตๆนะ คุณดูคำโตๆนะคุณ คำโตๆโตมากกินได้ไหมเนี่ย โตไปไหม
ได้
ได้
เกาหลีเขาจะกินข้าวเร็วๆนะทุกคนเขาจะกินรีบกินแล้วก็รีบกินแล้วก็ไปทำงาน
อร่อย ทำไมเขาไม่มีตาเลยล่ะวันนี้เขาทำทรงผมเนี่ยดูสิ
<laughs>
ตาเขาไม่มีเลยเนาะ แดดก็ไม่มีนะวันนี้ ฟ้าครึ้ม
เกาหลีเขาจะกินเร็วๆกินคำใหญ่ๆนะคะ จะมูมามนิดนึงแต่ก็ เป็นธรรมชาตินะทุกคนต้องเข้าใจเขาก็เลยติดนิสัยกินแบบเกาหลีมา
อร่อยมาก ไม่ต้องซื้อเลยอร่อยมาก ต้มหม้อหนึ่งนี่กินได้ประมาณ4ถ้วยนะคะ <laughs> แต่คนอื่นกินก็น่าจะได้หลายถ้วยอยู่แต่เราสองคนกินน่าจะได้4ถ้วย <laughs> คนละ2ถ้วย <laughs> กินเยอะ
ข้าวเพิ่งจะตกถึงท้องแต่เมื่อวาน
ดูกระดูกหมูไว้สิทุกคนมีเนื้อเยอะอยู่นะ
เนื้อเยอะ ทุกอันเลย นี่ก็มี
ตัวไม่บอกเขาว่าตัวจะกินเกาเหลา เขาก็เลยตักข้าวนึกว่าจะกินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวเลยตักข้าวมาให้นิดเดียว
อิ่มพอดี จุกมากแล้วทำงานลำบากอีก
<laughs> เยี่ยมมากเลยอ่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
กินเกาเหลาเล่น
สูตรนี้เฉพาะ หนุ่ยสีเท่านั้นนะถึงจะทำได้คนอื่นทำไม่ได้นะ กินข้าวกับคนรู้ใจ อร่อย กลับบ้านไปนี่แทบแบบ ไม่ต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเลยเนาะเดี๋ยวตัวทำให้กิน <laughs> อะไรทำไม่เป็นมาที่นี่ทำเป็นหมด อร่อยมาก เว้ย หมดแล้วเหรอ ไม่หมด อิ่มแล้วหมดแล้ว อร่อยจ้ะ
อิ่มไหมนะ ไปดูสิดูเนื้อสิ น่าเอามาต้มซุปมา เยอะมาก
ต้มให้เปื่อยๆแล้วนะแพรเนาะ อิ่มแล้วอร่อยมาก ขวาหน่วยเสขวาหน่อยสะ ขวาหน่วยนะคะทุกคน ไม่มีแม่บ้านคนไหนทำอาหารอร่อยเท่าแม่บ้านคนนี้ละ <laughs>
อืม
อร่อย อิ่มแล้ว วันนี้ก็ ไปก่อนนะทุกคนอร่อยมากเลยทำไมแดดส่องตาตาไม่โตเลยเนี่ย ฝากช่องสิ
ฝากช่องสะใภ้ม้ง Channel ของเราด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเราด้วยนะ
ไปแล้วบ๊ายบาย